First fighter from the blue corner, twenty-six years of age,
สองคู่ผ่านไปใส่กันยับเลยครับ
with a fight
คู่นี้ก็รับรองการันตีครับ
fights, twenty-three wins.
ไม่แพ้สองคู่แรกแน่นอน
Cambodia, please give it up for Phiarith Pao.
หกสิบสี่ กิโลกรัมครับสำหรับพิกัดการชกของคู่นี้ครับ ไทยกับกัมพูชากันแล้วครับ
นักมวยจากประเทศกัมพูชาครับวัย ยี่สิบหก ปี ชกมาแล้ว สามสิบสาม ไฟต์ครับนี่คือเพียริศ
เพียวริเผาหรือว่าเยนดีน่าครับ
เป่าหรือว่าเย็นดีนา
วัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากสุรินทร์ประเทศไทยครับนักมวยวัย ยี่สิบแปด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง เก้าสิบหก ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบหก และเสมอ สาม ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ Starboy เพชรเกียรติเพชร from Thailand กลับมาแล้วนะครับ Starboy
นี่คือนักมวยไม่มีตาครับจอมดีเดือดจากเมืองช้างสุรินทร์
With ninety-six fights to his name, this is Starboy เพชรเกียรติเพชร
มาแล้วจ้าสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรครับ ดูว่าวันนี้จะบินตกเวทีหรือเปล่าครับยี่สิบแปดกับยี่สิบหกครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลงตัวที่หกสิบสี่กิโลกรัม
เป็นมวยไม่มีเกียร์อานะครับสตาร์บอยครับ
ธนภัทรเสือแก้วนะครับบนเวที
เดินหน้าดันแทงเลยครับเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยครับสตาร์บอยครับตามสไตล์
อ่าครับ เจ้าของฉายาฉันจะบินครับ ไม่ใช่พี่อีทนะครับ เดี๋ยวดูครับเข่านี่แม่บินได้ทุกท่าจริงๆครับ
โอ้โห
อ้าวโดนไปก่อนแล้วครับ เตะไปนะครับไม่มียุบแล้วครับสตาร์บอย รูปร่างเอวบางร่างน้อยแต่ว่าแม่พลังอึด
ออก
ถึกทนจริงๆครับดูครับ นารายณ์ขว้างจักรหรือว่าขว้างจักรนารายณ์ครับหมุนอย่างนั้นครับ โอ้ดูเสียงเชียร์วันนั้นครับโอ้โห สุดมันจริงๆครับ เมื่อไหร่บรรยากาศแบบนี้จะกลับมาเป็นปกติครับดูครับ
ดูนะครับปั๊มตีวงในครับสตาร์บอยครับอาศัยความแข็งแกร่งแล้วครับเป็นจุดเด่นจุดขายของเขา
โอ้ยโดนอีกแล้วครับสตาร์บอย แม่เฉียวกระโดงคางไป สามสี่ ดอกแล้วนะครับ
ว่าไงครับเย็นดีน่าอย่ายุบนะครับ โอ้ถ้ายุบแล้วมันจะเหมือนเส้นเล็กที่ลวกแล้วเละเลยครับ เปิดเกมเดินเต็มที่โอ้โหแต่ว่าเตะดีนะครับเย็นดีน่าแข้งซ้ายครับโดนไปหลายป้าบเลยครับสตาร์บอย
อ่ะดีแล้วดีให้ตลอดครับเย็นดีน่า เย็นดีแน่หรือเปล่า ถ้าดีไม่แน่เดี๋ยวดีแตกครับนี่ครับฟัดไปเรื่อยครับสตาร์บอย ประเภทเงาปีศาจอยู่แล้วครับดูครับเดินชนอย่างเดียว อ่าครับ มาแบบไร้จุดหมายครับนึกจะแข้งก็แข้งนึกจะหมัดก็หมัด มาแบบไม่ต้องโทรนัดกันล่วงหน้าเลยครับ ถึงตัวศอก อ้าวตีไปเย็นดีน่า ผมทนได้ผมตีคืนบ้างอ้าว กองเชียร์กัมพูชาก็เชียร์สุดเสียงแล้วครับอ้าว บินตี บินตีอ้าวยังไม่เจ็บ
มวยต่อยสนุกอย่างนี้กองเชียร์ไม่มีเหงาเลยครับเข้าไปครับโดนถีบยันไว้ แต่กลัวซะที่ไหนครับเข้าไปโอ้โหคว้าคอมาตีครับบิดมา แอนด้านล่างครับเอผู้ทองครับ กำชับลูกทีม โอ้ยก่อนลาจากครับโดนไปเต็มๆ แหมเฮกันดังๆเลยครับ มวยมันๆแบบนี้ ชมภาพช้ากันเลยครับ
อืมเตะขนกแก้มเลยครับ เป็นสไตล์ของเขาครับสตาร์บอย ยกแรกก็เป็นผู้รับเหมาไปก่อนครับ นี่ครับโดนถีบโดนยันครับโดนศอก ไม่สลบไม่มีจอดป้ายครับแม่ชาวต่างชาติชอบใจครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับ เด็ดมวยเดือดใส่เต็มพิกัด มาแล้วเจ้าของฉายาฉันจะบินแล้ว ฉันจะบินแล้วบินด้วยเข่า
เจอเข่าไปเยอะๆเริ่มจะหันมองพี่เลี้ยงนะครับเย็นดีน่า วงในนี่ถือว่าเป็นของชอบของสตาร์บอย เข้าไปตี ตีเข้าไปครับเหน็บหน้าเหน็บหลังเหน็บกลางลำตัวตีเข้าไป โอ้โหเฮตึมเฮตึมเลยครับ มาครับแข้งขวา อืมถ้าได้จังหวะออกแค่นี้ออกได้ดีเลยนะครับเย็นดีน่า โอ้คนละเข่าคนละทีคนละคำครับแลกกันไป โอ้เจอศอกซ้าย แหมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ หน้านี่ปริหน้าแตกง่ายนะครับ เข้าไปเจอศอกอีกแล้ว
หายใจให้ดีครับหายใจให้ทั่วท้องนะครับ เย็นดีน่า หายใจให้โล่งปอดเอาไว้ถ้าหายใจสะดุด เดี๋ยวโดนครับ เดี๋ยวโดนครับมาแล้ว เดี๋ยวโดนครับนั่นแหละครับ ถ้าจีบสาวไม่ติดไม่รักให้มันรู้ไปครับเจอแบบสตาร์บอย เช้าถึงเย็นถึง กลางวันถึงดึกดึกดื่นดื่นก็ยังถึงตัวครับดูครับโอ้โห
ต้องดูระบบหายใจของเยนดีน่าครับ ยังดีครับยังสบายสบายโอ้ถึงตัวเลยครับฟันศอกเข้าไปตี ประกบในตีเข้าไป โอ้ถ้าหายใจเป็นปลาบู่เมื่อไหร่นะครับเป็นเรื่องเลยครับ เข้าไปตุยลำตัว ปล้ำบิดไปบิดมาดูครับ แม่ต่างคนต่างไม่ยอมเสียเปรียบ โอ้เข้าไปต้องระวังศอกดักของเยนดีน่าด้วยนะครับสตาร์บอย โอ้ดูแกแล้วเหนื่อยแทนจริงๆครับรู้สึกว่าจะมีแผลปริแล้วครับบริเวณ คิ้วซ้ายของสตาร์บอยนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆครับ เป็นร่องรอยของการต่อสู้
ประเภท ประเภทเล็กหน้าเปื่อยไปแล้วนะครับอาครับโดนอะไรก็ปริหมดนะครับหน้าของสตาร์บอย โอ้เย็นดีน่านี่ถ้าไม่ตุนด้วยการน็อกหรือว่า ส่งคู่ต่อสู้กลับบ้านก่อนนี่เจอกับสตาร์บอยนี่อย่าอย่าลิ้นห้อยนะครับ เริ่มมองพี่เลี้ยงแล้ว เริ่มถีบไม่กระเด็นแล้วเอาละครับ โอ้ฟัดไม่เลิกจริงๆครับ มองลูกพี่อีกแล้วครับอ้าว
แม่สัญญาณไม่ค่อยดีครับเย็นดีน่าครับอยู่ที่ใจเลยครับเจอสตาร์บอยแบบนี้ใจต้องใหญ่ครับ โอ้ ดูแล้วเหนื่อยแทนเลยครับเหนื่อยแทนทั้งคู่ต้องอุ้มเข้ามุมเลยครับ ชมภาพช้าครับ นี่ครับปั๊มเข่าอัดเข่าเข้ากลางหลังลำตัว โอ้จับได้ตีแหลกจริงๆครับนี่ครับศอกฟันเข้าไปซอกคอ บวกกันกลางอากาศก็มีครับ ยกสุดท้ายโอ้ใช้เวลาทุกนาทีคุ้มค่าครับเก่งนี่แกเดินเข้าหาเลยครับสตาร์บอยแล้วก็ทำหน้าที่ต่อเหมือนเดิม
เอาครับตามติดตลอดเวลาครับ มาเหมือนเจ้าหนี้เลยครับ ทวงด้วยเข่าครับ
ทีทำลายจังหวะครับแต่ว่าแหม่ไม่เป็นไรครับ ถึงตัวอีกแล้ว แหม่เตะนี่ไม่สะเทือนเลยครับดูครับ เตะโดนก็เฉยเตะเฉียวก็เฉย เดินเข้าหาอย่างเดียว เป้าหมายอยู่ที่นี่แหละครับการปล้ำรัดปล้ำตีปล้ำฟัดเลยครับ เข้าไปโอ้โหฟันศอก แหมตอนนี้ครับเยนดีน่าฮึดสู้อีกทีแล้ว หลังจากปลายปลายยกสองนี่มีซึมนะครับตอนนี้ฮึดสู้แล้วครับใช้ศอก โอ้โหกัมพูชาชุดนี้นี่ใช้ศอกดีทุกคนเลย
แม่ก็ต่อยง่ายอยู่แล้วครับสตาร์บอยนั้นเดินเข้าหานะครับ แต่ว่าจะกดอยู่หรือเปล่า
ความสนุกนี่อยู่ที่ผู้ชมแล้วครับกำไรอยู่ที่ผู้ชมอยู่ที่คนดูแล้วครับมวยแบบนี้
แม่ไปดูมวยที่ช่องแปดนี้ต้องเตรียม ยาอมลูกอม ให้มันชุ่มคอชุ่มคอไว้ตลอดครับ ดูครับเสียงเชียร์นี่ไม่มีเงียบเหงาครับดูครับ แม่ชาวต่างชาติยังอินนะครับด้านหลังสั่งตีศอกครับแม่
โอ้โหแทงเข่าสวยครับเงื้อจะฟันศอกจะเปลี่ยนเป็นเข่า
เริ่มเงียบครับกองเชียร์กัมพูชา โอ้โหเจอสตาร์บอยขยี้เข้าไปครับดูครับ อ่า
ดีดซ้ายมาดีดขวาคืน เข้ามาเข่ายังไม่โดนครับยังไม่ดีนี่แหละของจริง ตีเข้าไป มีแรงเท่าไหร่ก็ใส่กันให้ยับเลยครับ โอ้โหเจอศอกซ้าย ยังไม่เป็นไร
แม่สั่งเตะสั่งเตะครับทีมกัมพูชา บอกอย่าไปตีเข่าครับตีเข่านี่สู้สตาร์บอยไม่ได้ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ โห น้ำลายขมคอเลยครับ
โอ้โหหมัดขวาโดนจังๆนะครับนี่ครับเลซ่าบอกสั่งให้ศอกเลยครับ
นี่ครับ เข้าไปเชียร์สตาร์บอยนะครับ
เข่าลูกนี้ชัดเจนครับเยนดีน่า ดูครับโอ้โหตามจะไปเอาคืน
Now, main event, let's see who the winner is, ladies and gentlemen, after three rounds of action. And the winner is the Summer.
ออกเสมอครับโอ้โห อย่างนี้ต้องเจอกันใหม่ครับ